ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ siriraj พยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หมออยากให้ดูข้อความที่แสดงบนจอ อาการเหล่านี้คือสัญญาณเตือนของมะเร็งหลอดอาหาร จะป้องกันอย่างไรไม่ให้เป็น ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ปัจจัยเสี่ยงโรคมะเร็งหลอดอาหารมีอะไรบ้างคะ
โรคมะเร็งหลอดอาหารส่วนต้นและส่วนกลางเป็นชนิดที่พบเป็นส่วนใหญ่ในประเทศไทย ปัจจัยเสี่ยงได้แก่การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ การทานอาหารร้อน ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ทำให้เซลล์เยื่อบุเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่มีการรายงานได้แก่ โรคมะเร็งช่องปากและลำคอ สำหรับปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งหลอดอาหารส่วนล่าง ได้แก่โรคอ้วน และกรดไหลย้อน ซึ่งทำให้หลอดอาหารมีการเปลี่ยนแปลงจากกรดที่มีการสัมผัสเป็นระยะเวลานานครับ
ผู้ที่มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งหลอดอาหารควรทำอย่างไรคะ
หากมีสัญญาณบอกโรค เช่นมีอาการกลืนติด กลืนลำบาก น้ำหนักลดลงผิดปกติ อาเจียนเป็นเลือด ซีดลง หรือมีอาการเสียงแหบจากการกดเบียดเส้นประสาทข้างเคียง แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ครับ โดยแพทย์จะทำการซักประวัติอาการเจ็บป่วย ปัจจัยเสี่ยง ตรวจร่างกาย ตรวจเพิ่มเติมด้วยการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน เพื่อยืนยันรอยโรค และตัดตรวจชิ้นเนื้อ การรักษาจำเพาะได้แก่ การผ่าตัดผ่านการส่องกล้องทางเดินอาหารในรอยโรคระยะแรก การผ่าตัดหลอดอาหาร การฉายแสง หรือการให้ยาเคมีบำบัด การรักษาเพื่อบรรเทาอาการประกอบไปด้วยการใส่สายให้อาหาร หรือการใส่ขดลวดเพื่อขยายรอยตีบ เพื่อให้สามารถรับประทานอาหารทางปากได้ครับ
จะทำอย่างไรให้ห่างไกลจากมะเร็งหลอดอาหารคะ
ดูแลตนเองโดยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญได้แก่ ไม่สูบบุหรี่ งดดื่มแอลกอฮอล์ มะเร็งหลอดอาหารในระยะแรกสามารถรักษาให้หายขาดได้ครับ มีการพยากรณ์โรคที่ดี แนะนำให้ตรวจเพื่อเฝ้าระวังในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ได้แก่ผู้ป่วยมะเร็งช่องปากและลำคอ สำหรับผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการกลืนติด กลืนลำบาก อย่านิ่งนอนใจ แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมตั้งแต่เนิ่นๆครับ
ไม่อยากเจ็บป่วยต้องดูแลสุขภาพ พบหมอศิริราชชวนคนไทยออกกำลังกาย แข็งแรงไปด้วยกัน แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน